สำหรับทีนี้ meta จะเป็นบาชาโมอีกไหมครับ เพราะว่า damage แรงมากนะครับ จากผลงานที่ผ่านมานะครับ ของบาชาโมฮะ
น่ากลัวจริง
damage แรงมากครับ แล้วเปิดมา
บา บาชาโมมีต้องซื้อพี่
ตัว slow อีกแล้วโคตรเกลียด
จูไนเปอร์ครับ บิกาจูฮะ
ว้าว
แล้วมินิมอสเป็นลุงคาริโออีกแล้วครับ
เอาเอาอย่าอย่านะแก้มอย่าเลือกตัวนั้นมานะ อย่าอย่านะ
โอ้โหแก้เป็น
ไอ้นี่
เออ
แล้วเป็นลุงคา
เออต้องมีตัวรับตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ริโอครับ
ตัวเก่าตัว
เออ
นกไว
เก่าตัวเก่า
ดีขึ้นดีขึ้น
มาทีมแชมป์ครับ
เชี่ยนกไวตัวทำ slow มีครบเลย
เฮียเตะปิกาจูฮะเฮียเตะ
ปิกาจู
นิวเซียครับ
เกียรติตัวเดิม
นี่
คาคุจังฮะโอ้โห
เป็น attack ป่ะเป็นแบบว่า carry เหรอ
ตัวไหน
เป็น carry ครับ carry
อ๋อ
ใช่
กรอบส้ม carry
อ๋อมันมีการดูกรอบโอเคไอ้เหี้ยกูไม่รู้
ใช่กรอบฟ้า assassin กรอบม่วงมันเป็นสมดุลมั้ง
ใช่พี่สมดุลสมดุล
อ๋อ
support สีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
เขียว เขียววะ
เหี้ย
อ่ะ
เขียวแท้งพี่เขียวแท้ง
เหลืองเหรอ อ๋อ
ซอรัสเมื่อกี้
เขียวเนี่ยเหรอครับ
สนอแรก
เหี้ยไม่รู้
ตัวนั้นก็โกงนะสนอแรกอะ คาบิคอน
อืม
เอาละฮะ มาแล้วครับเปิดบอลโอ้ฝั่งนั้นเปิดบอลก่อนครับแต่ฝั่งนี้รอรับครับแต่
มาเปิดฟาบ
เอาพี่มอส
ลุงคาริโอ
พี่มอสพี่มอสโอ้พี่มอสเพิ่ง
ดันเลยดันเลยดันเลย
ลุงคาริโอ ลุงคาริโอเบิร์ดเดินจะเดินล้วงฮะ
ปิกาจูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คาริโอ
พี่หมอวิ่งไปแล้ว
เขามีเทคนิค
น้องแก้มครับ
มันวิ่งแล้ว
พี่มอสล้วงพี่มอสล้วงเอ้ยโอ้
วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว
เกือบนะ
โหสวยสวยสวย
อุ้ย รับได้
กูบอลสวย
เชี่ยพี่มอส
แล้วบอลมารับตรงนี้ปิกาจูจะยืนรับไหวไหม
ปิกาจูปิกาจูโอ้ยได้
พี่กระตูไม่ตาย
โอ้โห
ได้ปิกาจูได้อยู่
แล้วลูคาริโอครับ
ทำได้ดีทำได้ดี
ล้วงล้วง
คอยตัดอยู่ครับลูคาริโอตัดสวยมาก
ล้วงโอ้โห
สวยอ่ะ
ลูคาริโอตัดสวยมากฮะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
สวยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
ตึงตึงตึง
โคตรบ้า
เอาละครับ
เล่นนะเว้ย
บิกาจูฮะลูคาริโออ้อมป่าอีกแล้วครับอ้อมป่าอีกแล้วครับจะทำเกมอีกรอบฮะ
เขามั่นใจเพื่อนเขามากเลยนะ
แล้วมาตรงนี้ เขาอุ้ยปากระดูกผิดจังหวะหน่อยครับแต่ว่าเขามารอรับสองครับ
ตอนนี้เขา
เอ้า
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 แล้วโอ้โห
ตายพอดี
เดินออกเองนะอันนี้เดินออกเองเสียเหลี่ยมนะ
ไวมากครับ
เดินออกเหรอ
ไวมากครับ
เออเขาเดินออก
เอ้า
ปีเตอร์พอปะบูเสียเหลี่ยม
แย่ละสองศูนย์ละสองศูนย์ละ
อือหือ แล้วบิกาจูปล่อยอยู่ในมูฟไปครับเมียเต้
มิกาจูเล่นดีว่ะ
พี่บอลเรารู้พี่บอลรู้เออ
โอ้แล้วมินิมอลเอ้าแต่เขาไม่ได้รับบอลตรงนั้น
เฮ้ยโอ้โหสวยสวย
แล้วลูก
แก้มเซฟ
เชีย
ว้าว
กดอยู่ในมูฟเข้าไปรับทันนะ
สวยมาก พุ่งสวยมาก
ว้าว
แก้มเซฟ
แล้วน้องแก้มตรงนี้โดนอยู่ในมูฟลูคาริโอเข้าไปบิกาจูเฮียเต้ฮะ
เอ้าโดนตัน
พี่เต้กำลังแบบแล้ว
<laughs> ชิว
ปิกาจูมันวิ่งไวอ่ะ
เอาเร็ว
อ๋อเขาทำหน้าที่เขาได้ดีนะ
โอ้โอเค
น่ารักอ่ะน่ารักน่ารักอุ้ย
ใช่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 โอ้ยโอ้ยเกือบไม่ทันเลย
มี
อุ้ยน้องแก้ม
แล้วลูคาริโอตรงนี้เคลียร์เลนครับโอ้โหแต่เคลียร์พลาด
โอ้ยเดียว
อุ้ยเกือบไม่ได้
นิดหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
แล้วลูคาริโอยังเคลียร์อยู่จะกดอยู่ในมุกไม่ทันนะ
อุ้ยโดนล้วงโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ปิกาจูยังชิวปิกาจูยังชิว
โอ้ปิกาจูทุกรอบเลยครับที่เดินไปรับ โอ้แล้วลูคาริโอเคลียร์โอ้ยเกือบเคลียร์
โดนล้วงโดนล้วงโอ้โห
เฮ้ยกลาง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 โอ้โอ้
หมดฮะลูคาริโอ ตอนนี้ลูคาริโอตายแล้วครับเหลือสองคนครับจูไน
วิ่งวนวิ่งวน
ขมนขมน
เปอร์และปิ
เฮ้ย
ปิกาจู
กาจู
บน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 
ไปรับปิกาจูเอ
โอเคฮะ
โอ้ยเกือบ
อ
และลูคาริโอเกิดแล้วครับตอนนี้
เอาเอาแหลมแหลม
ลูคาริโอเกิดแล้วครับ
ปิกาจูกูเอ็ม
ลูคาริโอเขาจะเข้ามาตัดตัวข้างหลังครับแต่ว่าก็เสียเลือดไปเยอะอยู่ครับ
วี พี เหมือนกันได้เนี่ย
ไม่ทันอืมผิดจังหวะเรียบร้อยเลย
ไม่มีคนมาช่วยครับ
พี่บอลโลอีกแล้ว
ตาย
ตัวคาคุจังครับยิ่ง late game damage ก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นกมันจะตายนะโดนล้วง แป๊บเดียวนี่คือล่วงเลยนะ
เอาละครับแล้วเฮียเต็กกดอยู่ใน
อ้าว
move แล้วไม่มีใครรับบอล
โอ้
เรียบร้
โอเค จี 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 จี
สามศูนย์
จี จี
ศูนย์ฮะ
สุดยอดสุดยอดเลยตึงจัดตึงจัด
เชี่ยพี่มอสโคตรโหด
เอ็ม วี พี
เอ็ม วี พี เป็นเฮียเต้ดิ
เออเตะรับบอล
ทุ่มทุ่มเทขนาดนี้
เตะไม่รับบอลทุกลูกไอ้เหี้ย ทีมคุณไม่มีล้วงเลย
นึกว่าพี่มอสเอ้ยไม่ใช่นึกว่าพี่พี่เตอร์จะอยู่
เออพี่พี่พี่ว่าพี่พี่ว่าแก้มจะพุ่งแบบเทพอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เฮ้ยแต่เทศอันนึงมีเขาเขา save อันนึงอ่ะอยู่ไอใช้ ulti เมื่อกี้
ใช่โคตรเท่เลย
เออ
อุ้ยทำไมทำทำไมทุกคนเข้ามาหาฉันหมดเลยอ่ะทำไมอ่ะ
พี่มาก็พี่มาขัด
รู้ว่าพี่เขาจะมา
อุ้ยจู่ๆเข้ามาหาทุกคนเลยเขอ